สวัสดีครับ FC ของศิษย์วัดบ้านทรายทองสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ศิษย์วัดบ้านทรายทองก็ พามาเยี่ยมชมพระเครื่อง พามาเยี่ยมชม ของที่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มา เนื่องจากเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาหลายปี เพิ่นก็ให้ ของดีมาแต่ละอย่างสะสมมาสุปีสุปี อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งที่ได้มา ไว้ประจำโตไว้ถ้ากราบไหว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแต่ละอย่างครับว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นตะกรุดครับ อันนี้เป็นตะกรุดของพระอาจารย์พรเพิ่นเฮ็ดให้ ตะกรุดป้องกันภัยเพิ่นว่า มีโตยันต์เกาะเพชร มี ยันต์อิหยังแหน่หลายอย่างครับ อยู่ข้างในนี่ประมาณ ห้าอย่างครับ เพิ่นว่า เพิ่นเข้ากรรมฐานแล้วเพิ่นก็ออกจากกรรมฐานมาเพิ่นก็ เฮ็ดตะกรุดอันนี้ขึ้นมาประมาณ 10 กว่าดอกครับ บ่หลายครับ อันนี้ผมก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น เพิ่นก็เลย เอาไว้ให้เป็นพิเศษครับตัวนี้ ไปไสผมก็จะพกติดโตไปตลอด ตะกรุดนี้ขาดบ่ได้ครับ อันนี้เป็นตะกรุด ป้องกันภัยตัวนี้ ป้องกันพวก ลมเพลมพัด ตัวนี้ป้องกันลมเพลมพัด เพิ่น เฮ็ดไว้ให้ แจกลูกศิษย์ลูกหาที่ร่วมผ้าป่ากับเพิ่น ร่วมกฐินผ้าป่าก็ จะได้มาคนละอันคนละอัน แต่ผมเป็น ประธานสายตลอด ผมก็จะได้มาหลายแหน่ เนี่ย ผมก็จะได้มา หลายอันอยู่ ผมก็เอาไว้แจก หมู่พวกที่ร่วมกฐินผ้าป่านำกัน เป็นตะกรุดเป็นอิหยังก็ได้มาหลายอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นพระผง สมเด็จ 100 ปี วัดระฆัง เป็นพระผงของพระอาจารย์พรเพิ่น จะเอาไว้ ใส่พระธาตุเจดีย์เพิ่น เพิ่นสร้างเสร็จเพิ่นก็จะเอา ใส่พระธาตุเจดีย์เพิ่นไว้ นี่ อันนี้ก็เป็น ของครูบาอาจารย์ให้เนาะ ก็เป็น สิ่งเคารพกราบไหว้ของเฮา เฮาก็นำมาบูชาเพื่อให้ เพิ่นปกปักรักสมรักษา เพิ่นว่าปกปักรักษา คุ้มครอง อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด อันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ เป็นคนอธิษฐานจิต ผมก็ได้มาคือกัน จะเป็นอีหยังแหน่ อันนี้พระร่วง พระร่วง อันนี้เพิ่นก็อัญเชิญนั่นพระร่วง จิตข้างในที่เป็นพระร่วงแท้ๆ นะ อัญเชิญเข้ามาในองค์พระร่วงอันที่สร้างขึ้นใหม่ ตัวนี้บ่แม่นของเก่าดอก เป็นของใหม่ แต่ว่าจิตข้างในน่ะเป็นของเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นอาราธนาให้ ปลุกเสกให้แล้ว มีหลายอย่างครับ มีทั้งองค์เล็กองค์น้อย องค์ใหญ่ โอ้ มีหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นพระนาคปก อันนี้ก็เป็นเนื้อดินเผา อันนี้พระอาจารย์พรเพิ่นก็ปลุกเสกแล้วเรียบร้อย สำนักสงฆ์ศรีทรายทองเป็นผู้ปลุกเสก อันนี้ก็มีบ่หลาย ผมก็ได้มาบ่กี่องค์ ประมาณเจ็ดแปดองค์อยู่ อันนี้ก็ได้เก็บรักษาไว้ อันนี้ก็เป็นนาคปก อันนี้ สวยสดงดงาม น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วมั้ง เขาเอิ้นเนื้อหยังก็ เนื้อชินหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจ ผมบ่ได้เก่งเรื่องพระปานใด เพิ่นให้มาก็เก็บไว้เรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็เป็นพระไพรีพินาศครับ ปี 2536 นี่ เนื้อผง พระไพรีพินาศ อันนี้รุ่นนี้เพิ่นก็จะเอาเข้าพระธาตุไว้ คันพระธาตุเสร็จเพิ่นก็จะเอาใส่พระธาตุไว้ อันนี้ผมเอามาแจกกันประธานผ้าป่าเพิ่น เดี๋ยวก็จะได้ทยอยแจกไปเรื่อยๆ ครับ แม่นของสิแท้บ่แท้ คันเฮานับถือเพิ่นก็เสด็จมาอยู่นำเบิดครับ ถ้าเฮาเคารพนับถือกราบไหว้เพิ่นก็อยู่นำ คันคนสวดมนต์ไหว้พระ เพิ่นก็อยู่นำเบิดแหละ อันนี้ก็เป็นพระธาตุพนม นี่ เป็นพระธาตุพนม อันนี้ได้มาจากรุ่นพี่ครับ เพิ่นเห็นว่ามักพระ เพิ่นก็เลยเอาให้ ก็เลยมีไว้ ก็ดีคือกันเนาะ มีคนเอาให้ ของดีๆ ก็เก็บรักษาไว้ อันนี้ก็เป็นพระหยก อันนี้ เป็นหยก น่าจะเป็นพระรอดครับ อันนี้เนื้อหยก เนื้อหยก กลางคืนก็จะบ่เห็นปานใด ส่วนอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆน้อยๆ อันนี้หลวงพ่อวัดไร่ขิง น่าจะเป็นไร่ขิง ลักษณะฐาน เบิ่งลักษณะฐานสูงๆ มีหลายอย่างครับ ผมก็ไล่มาบ่เบิดดอก มีหยังแหน่ อันนี้ก็พญาครุฑ อันนี้ก็เหรียญหลวงพ่อทองพันล้าน เหรียญหลวงพ่อทองพันล้านนี่ก็แจกไปหลายคนแล้วครับ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาร่วมสำนักกับเพิ่น ผมก็ให้ ก็แบ่งปันกันไปเรื่อย ที่เหลือเนี่ยก็เอาไว้บูชาเจ้าของเอง ทีนี้ อันนี้ก็เป็นโอสถทิพย์มั้ง สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นนั่นเรียกคุณของโอสถทั้งหมด คุณของตัวยาทั้งหมดอยู่ในภูเขาเนี่ย เอามารวมกันในกิ่งไม้กิ่งเดียวเนี่ย วิธีใช้ก็ฝนรักษาคน คนเจ็บคนป่วย บางอย่างมันก็มีแนวแทรกแนวหยัง เฮาก็ต้องใช้ฤทธิ์ของโอสถทิพย์ ฤทธิ์ของยา ฤทธิ์ของอันคุณพุทธคุณในการซ่อยเหลือผู้คน บ่แม่นสิใช้แต่ยาอย่างเดียวเด้อ การรักษาคนแต่ละเทื่อนี่ ก็ต้องใช้พุทธคุณ ใช้อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการซ่อยรักษา ก็ต้องเบิ่งหลายอย่าง ตรวจเบิ่งภาวะของดวงชะตาแหน่ ภาวะของหลายอย่างหลายแนว ตรวจเบิ่งบุญเบิ่งกุศลของแต่ละคนว่าเฮ็ดมามากมาน้อยปานใด สิสามารถซ่อยได้บ่ ก็อันนี้ก็ต้องเบิ่งหลายอย่าง ก็ต้องพระอาจารย์เป็นผู้ตรวจเบิ่งครับ อันนี้ คันถ้าเป็นการรักษาคน เพิ่นก็จะนั่งทำเบิ่ง ก็มีหลายอย่างครับ มี อันนี้ก็เป็นว่านจืด ว่าจะเอามาปลูกก็แห้งเบิดก่อน ว่านจืดแห้งก็ดีคือกันครับ พกไปไสก็ พุทธคุณก็ป้องกันพวกคุณไสย ป้องกันยาสั่ง ฝนกินก็ได้ครับ ถ้าแห้งเนี่ย เมาเหล้าเมายาก็ฝนกินก็ส่วงก็เซาคือกัน มีหลายอย่างครับ นอกจากนั้นก็มีอิหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นเหล็กไหล เหล็กไหลเผิ้งเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นให้มาโดนแล้ว เพิ่นให้เก็บรักษาไว้ บ่ได้เอาน้ำผึ้งเลี้ยงจักเทื่อเนี่ย เดี๋ยววันศีลวันพระก่อนสิแต่งขันอัญเชิญเพิ่น แล้วก็เอาน้ำผึ้งเลี้ยงเพิ่น เพราะว่าถ้าเพิ่นเสด็จมาแต่ละเทื่อนี่ มันสิเป็นเย็นๆเข้ามาโลด เย็นทั้งห้องนะ แบบองค์เหล็กไหลเพิ่นมานี่ก็สิเย็นไปทั้งห้อง ต้องแต่งขันอัญเชิญครับ จั่งสิฮู้จัก บางเทื่อก็เสด็จมา บางเทื่อก็เสด็จไปจำศีลอยู่วัด แล้วแต่ช่วงจังหวะ แล้วแต่ช่วงเพิ่นสิมา เพิ่นสิไป แล้วแต่ช่วงเฮาปฏิบัติ คันเฮาปฏิบัติคักๆ แหน่ เพิ่นก็มาตลอด คันเฮาหย่อนแหน่ เพิ่นก็เสด็จกลับคืนไปวัดคือกัน อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าๆ ก็สะสมไว้ เป็นเงินสมัยแต่ก่อนเนาะ เงินสตางค์ อันนี้ก็สะสมไว้ถ้าเบิ่ง เป็นสิ่งที่สะสมไว้ครับ เป็นสิ่งเคารพบูชา เป็นสิ่งที่กราบไหว้ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คนเฮาสิเฮ็ดอิหยังได้ก็ต้องมีกำลังใจเด้อเป็นส่วนมาก คนเฮาสิมีแฮงต่อสู้ สิสำเร็จ ก็ต้องมาจากขวัญและกำลังใจดี เพิ่นว่า บ่ว่าสิทำอาชีพการงานอิหยัง ถ้ามีกำลังใจดี เฮ็ดอิหยังก็ประสบผลสำเร็จ แม้นปัจจุบันสิสำเร็จอยู่ ขวัญและกำลังใจบ่มี ลูกเมียบ่ให้กำลังใจ บ่มีแรงบันดาลใจ เพิ่นว่า เฮ็ดอิหยังไปก็บ่ มันก็รู้สึกว่าขาดอิหยังสักอย่าง อันนี้ก็ทุกอย่างนี่ที่ได้รวบรวมมานำมาบูชานี่ก็ไว้เป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติ ในการยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะ ผู้ใดที่เฮ็ดอิหยังอยู่ก็ให้ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อ บ่ว่าสิเป็นประกอบอาชีพการงานต่างๆ ถ้ามีความเชื่อมั่น ถ้ามีความศรัทธา มีแรงบันดาลใจที่ดี ก็สามารถประสบผลสำเร็จได้ บ่ว่างานนั้นสิยากปานใด งานนั้นสิลำบากปานใด ก็จะมีทางประสบผลสำเร็จได้ อันนี้เขาเรียกว่าขวัญและกำลังใจ กำลังใจ ครับ สำหรับศิษย์วัดบ้านทรายทองก็พามาชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็กๆ น้อยๆ ที่มีอยู่ ที่ไว้เคารพกราบไหว้ ที่ไว้เป็นขวัญกำลังใจ ก็พามาเบิ่งมาชมกันแค่นี้เด้อ สู้ต่อไปเด้อทุกคน สู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะประสบผลสำเร็จ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ธรรมะรักษา อยู่ดีสบาย สวัสดีครับ